สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บอีกแล้วเด้อวันนี้จะมากิน ตำปูม้าจ้าเหลาปูม้าจ้ะใส่หอมแขกจ้ะ ตำเด้อ ไม่ได้ยำดอกตำเอามา พูดหลายเสียเวลามากินกันดีกว่าเนาะ ดูปูม้าเนื้อสดๆฉ่ำๆเลยปูม้าหนึ่งโลจ้ะ นี่ นี่เด้อ อืม อร่อยมาก หอม ร้อยชาติ ดูไหม สดน้ำก่อนดู น้ำตำส้มอืม เข้ากัน อืมโอ้ย ไม่ไม่ต้องบรรยายจ้ะ คนไหนที่ชอบกินปูม่า ไอพี่ไปซื้อมาโลนึงเลยนะจ้ะจะตลาดเช้า อยากกิน ดูเนื้อปูม่านี่เดี๋ยวพี่ไปดูด้วยจ้ะเด้อ แน่นๆอย่างนั้นเลยโอ้ย น้ำราดจักหน่อยดู แซ่บนี่ คนไหนที่ชอบกินปูม่าชอบกินดิบอ่ะ จะแบบ ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อเสียงดังหน่อยหนึ่งเด้อ ตก เด่นตกหัวเงี้ยแงะเงี้ยแงะสงสัยตกฝั่งตกลา ออกพรรษา จานกันน้อยหน่อย <laughs> โอ้ยมาสดน้ำผลดุ๊บมา เผ็ดเด้อจ้ะเด้อ เป็นก็กล่องสีนี่ เลยทำให้ดูแบบสีแบบออกจืดๆเลยจ้ะเด้อ สีไม่เข้ม หอมแดงกรอบอร่อยเลยจ้ะ อืม อืม นี่ดู อืม ทุบแล้ว อ้าวไม่รู้จ้ะ ว้ายให้ถึงคอเลยหอมแดง ไอของที่กินยากๆมันจะอร่อยเด้อจ้ะเด้อ ของไหนที่กินง่ายๆไม่อร่อยหรอกแต่ของไหนที่กินยากๆอร่อย โอ้ยจะกินจะกินตรงไหนดี แล้วก็ดอง มันมันก็มีก็มีไม่เยอะหรอกจ้ะ <coughs> โอ้ยเน็ตคอ หอม อืม ปูม้า โลละร้อยกว่าบาท ปูฟิต แต่ว่าโอ้โห ไม่ต้องห่วงเด้อ ประปานปูสดดิ อืม อืม อร่อย กรุบกรับ หอมแดงกรุบกรับ หาอะไรไม่ทันหาผักก็หาไม่ทันที่จะได้ฝนมันตก ก็เลยเออ กินเนี่ย กินง่ายๆ หวานเนื้อปูม้าหวานมากเลยอ่ะ ลองเด้อถ้าใครไม่เคยลองเด้อจ้ะเด้อ จะลวกสะดุ้งพอสะดุ้งก็ได้ไม่ต้องลวกสุกมากก็ได้เด้อจ้ะเด้อถ้าคนไม่ชอบกินดิบ